สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง JOKER CHANNEL อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้ผมก็มีเจ้า mod นะครับ Hino อะไรล่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคถ้าใครชื่นชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ใครที่อยากเล่น mod คันนี้ก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคเราไปชมของแต่งของเจ้าคันนี้นะครับ Let's go โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูของแต่งจุดแรกกันเลยนะครับผมว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างนะครับ ไป โหมดแรกนะโหมด cabin นะครับไม่มีให้เราเลือกนะครับ มาดูโหมดต่อมานะโหมดแชสซีนะครับ จะมี2แบบครับ 4x2 กับแชสซี 6x4 นะครับ โอเคเราจัด10ล้อดีกว่านะครับเท่ๆครับ ปะเราไปดูโหมดเครื่องยนต์กันต่อนะครับ อ๋อมีมากมายหลายแบบครับ มี310แรงม้านะครับ330แรงม้า360แรงม้า420แรงม้าแต่เป็น ครูโซ่10นะครับ450แรงม้า500แรงม้า560แรงม้าจัดไปครับเครื่องแรงๆนะครับผม เราเน้นแรงครับ โอเคโหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมด Transmission นะครับหรือว่าระบบเกียร์นะครับ มีอยู่เยอะนะครับ ตอนนี้มันใส่12 speed อยู่นะครับ ต่อมาก็จะเป็น12 speed เหมือนกัน ต่อมาจะเป็น6 speed 16 speed 12 speed 12 speed แล้วก็6 speed แล้วก็16 speed ครับ จัดไป16 speed ครับ <laughs> เยอะมาก ภายในนี่ไม่มีอะไรนะครับ โอเค โหมดสีนะครับ มีลายอะไรเนี่ย มีเป็นลวดลายนะครับแต่ผมไม่ใส่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราใส่เป็นสีนี้แต่ว่าจะเอาเป็นสี นี่โอเคเอา กดผิด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวจัดเป็นสีนี้เลยนะครับ use โอเค เท่ชะมัดเลยโอเคมาดูจุดของแต่งนะครับ ก็มี เยอะพอสมควรนะครับ โอเคใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ลิงก์ mod คันนี้ก็ใต้คลิป โอเคครับท่านผู้ชมครับเรามาดูของแต่งแต่ละจุดกันเลยนะครับผม เราจะ ไล่จากด้านล่างขึ้นไปนะครับรอบเนี้ย จุดแรกนี่จะเป็นอะไรอะ อ๋อ เป็นป้ายทะเบียนนะครับ จุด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 เก้าเจ็ดหกห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็8953จัดไปเลขสวยครับ จุดต่อมาจะเป็น front bumper นะครับ มีอยู่ 3 แบบครับ แบบที่ 2 นี่จะเป็นโครเมียมนะครับ แบบที่ 3 เนี่ย โอ้ ทำไมเท่จังวะ เราจัดแบบที่ 3 เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจุดนี้จะเป็น อ๋อ เป็นสติกเกอร์หรืออะไรแปะไว้นะครับ โอเค เราใส่ตัวนี้นะครับ เท่ดี ส่วน bumper ก็ตัวที่ 3 นี่แหละครับ โอเค เดี๋ยว จุดต่อมานะครับ จะเป็นจุดนี้นะครับ เป็นไฟหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราจัดชุดแต่งชุดนี้ดีกว่า เป็นไฟเหลี่ยมๆนะครับ จุดต่อมาจะเป็น light cover นะครับ เป็น ครอบไฟหน้า จากที่เป็นสีนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ จัดไปครับผม 3,500 บาท จุดนี้จะเป็น fender นะครับ มี 2 แบบ เป็นโครเมียม โอ้โห เท่ครับ จัดไป เรามาดูจุดนี้กันบ้างนะครับ grille นะครับ grille fin grille fin หรือ grilleฟิลแหละ โอเค มันมี 3 แบบครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็น นี่ละกันครับ เท่ดี จัดไปครับผม จุดต่อมาจะเป็น T grille นะครับ มี 3 แบบเหมือนกัน 1 3 เอา 1 2 3 นี่ไม่ใช่ 1 3 <laughs> โอ้ อะไรของผมเนี่ย โอเค เราจัดโครเมียมอีกแล้วนะครับผม <laughs> จุดต่อมานะครับ อะไรเนี่ย M emblem <laughs> หรืออะไรวะ ผมก็ไม่ แน่ใจเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวไปดูมา มันจะมีเพิ่มมาเป็นตัวนี้นะครับ เป็นลวดลายตัวนี้ด้วย โอเค เราจัดไปครับผม เรามาดูจุดต่อมากันนะครับ Drive Page นี่เราไม่ใส่ดีกว่า เฮ้ย ฝั่งนี้มันมีของแต่งเพิ่มมา โอเค เดี๋ยวเราจัดเป็นของชุดแต่งของเจ้ารถคันนี้กันเลยนะครับ เนี่ย โอเค เดี๋ยวมาดูโหมดกระจกกันนะครับ ไมโลนะ เมนไมโล มี 2 แบบ แบบโครเมียมกับแบบสีนะครับ จัดไปโครเมียมครับ จุดต่อมาจะเป็น sun visor นะครับ หรือบังแดดนั่นแหละ มีหมวกยื่นออกมาครับ จัดไปครับ จุดนี้จะเป็นไฟนะครับ เราไม่ใส่ดีกว่า จุดนี้จะเป็น roof deck โคตรเท่ จัดไปครับ 3,500 <laughs> โอ้โห รถญี่ปุ่นแน่นอนครับคันเนี้ยขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับที่แจกมานะครับ ใครที่อยากเล่นก็ลิงก์ตามด้านล่างนะครับ ไปกดไลค์เจ้าของเขาด้วยนะครับ โอเค เรามาดูจุด Defender กัน แบบที่2 แบบที่3 โอเค จัดแบบที่3ครับ มันจะมีโครเมียมแล้วก็เป็นโครเมียมขีดแดงๆเพิ่มขึ้นมานะครับ จุดนี้จะเป็น corner คืออะไรนะ อ๋อ เป็นแก้มนะครับ จัดไปครับผมโครเมียม 3,500 โอเค เดี๋ยวเหลือจุดไหนเนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อ กระจก โอเค Defender ใส่แล้ว อันนี้ไม่มีให้แต่ง อันนี้จะเป็น side bar นะครับ อ๋อ โคตรเท่ แต่ว่า อ่ะ จัดไปครับ เหมือนมันจะบักหรือเปล่า จัดไปครับท่านผู้ชม โคตรเท่เลย <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูโหมดล้อกันบ้างครับ โหมดล้อเราจะใส่เป็น อะไรเนี่ย อ๋อ มันมีของแต่งของมัน จัดไปครับ ล้อแดงแรง3เท่าครับผม จัดไปชุดแต่งของเจ้าคันนี้นะครับ โอเค เนี่ยมีฝาครอบกระทะด้วยนะครับผม เปลี่ยนยางด้วย เปลี่ยนยางด้วย โอเค ยางเราไม่เปลี่ยนดีกว่า <laughs> โอเค มาเปลี่ยนล้อหลังครับ ปึ๊บ เป็นกระทะแดง น็อตโครเมียมนะครับ แล้วก็ ฝาครอบกระทะไม่มีครับข้างหลัง โอเค ไม่ใส่ครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็นเจ้าตัวนี้ไป โอเค เป็นเจ้าตัวนี้นะครับ เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ <laughs> โอเค น็อตโครมครับ ดุม โอ้โห โคตรเท่ครับ ใส่ด้วยดีกว่า จัดไปครับผม <laughs> โอ้โห รถอะไรวะเนี่ย ภายในมีของแต่งไหมเนี่ย อ๋อ ภายในเป็นของ Iveco นะครับ โอเคครับผม น่าจะคร่าวๆ น่าจะมีเท่านี้นะครับ ของแต่ง สวยๆกันเลยครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กระทืบไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่ผมลงนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบ mod คันนี้ก็ไปโหลดกันได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ตามที่ผมว่านะครับ กดไลค์ให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีรถอะไรมารีวิวของแต่งกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ